สวัสดีค่ะ ช่างดิษพาเลาะจ้า วันนี้เลาะหาอยู่หากินเช่นเคยนะคะ วันนี้มาที่แอ่งน้ำธรรมชาติจ้า วันนี้ช่างดิษลงมาวางข่ายคอยก่อนแล้วนะคะ เลยไม่ได้ช่วยลาก วันนี้มีเพื่อนมาช่างเติ้ลมาช่วยจ้ะ เราเลยไม่ได้ลงมาช่วย แล้วก็บางตอนแรกกลัวหนาวด้วยจ้า เลยลังเลว่าไม่กล้าลง ช่างดิดบอกไม่หนาวโรคลงมาเลย เลยได้ลงมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ช่างดิดได้ปลา ตอนที่อยู่ฟากนู้นนะคะ หนาวมากจ้าอากาศเย็นลมก็วิววิวจ้ะ เย็นเจี๊ยบปานน้ำแข็งแต่ช่างดิดก็ยังทน ทนหาอยู่ได้นะคะ แช่ในน้ำส่วนเรานั้นนะหรือ สีไม่ทนค่ะ สีวิ่งหนีขึ้นบกก่อนซะแล้ว วันนี้ อากาศไม่หนาวนะคะ กำลังดี เลยลงมาถ่ายให้เพื่อนๆดูได้จ้ะ วันนี้มีแต่ปลาดุกนะคะ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆจ้ะ มาสองคนกับช่างเติ้ลอันนี้ได้ปลาดุกนะคะ ได้ปลาดุกตัวอย่างใหญ่เลย อืมทิ้งปลาดุกตัวนั้นเมื่อกี้นะคะ มาเอาตัวใหญ่ตัวนี้ก่อนช่างดิดบอก ต้องเอาตัวใหญ่ให้ได้ก่อน เดี๋ยวจะหลุดซะ ตัวใหญ่นะคะ ตัวอย่างใหญ่เลย เสร็จตัวนี้แล้วเราก็จะไปวกไปเอาตัวน้อยตัวเล็กที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยค่ะ อืม เรียบร้อยเนี่ยช่าง
อันนี้อะไรอีกอะ ตุ้มตำตุ้มตำ โอ้ยวันนี้ปลาเยอะค่ะวันนี้ปลาเยอะ โอ้ยมีแต่ดุก โอ้วันนี้ดุก โอ้โหวันนี้ดุก ดุกใหญ่ๆเลยนะคะวันนี้ดุกใหญ่ๆมีแต่ดุก อือหือ ถุงเอามาถุงเดียว วันนี้สุมหัวกันนะคะวันนี้ช่างสุมหัวกันนะคะ สุมหัวเล่นดุกกัน <laughs> ช่างเขา
ไอ้นั่นก็อะไรนักหนาเนี่ย
ช่างเขาเฮ้อเราต่างคนต่างหากินหาอยู่หากิน
คิดว่านั่นเขาขายเขาหรือไง
ตะข่ายแกอยู่ฝั่งนู้น แกไม่ได้ใส่ข่ายตรงกลางที่ไหน ใกล้ข่ายอย่างนี้เลยจะได้ออกข่ายเข้าไปหาข่ายแกข่ายแกอยู่ข้างๆเราเล่นตรงกลาง
รู้
ได้แล้วอ้าว เตรียมตัวไปอีก
เราคนตื้นไปด้วยกันมันเดินตามเพื่อนกัน
ไปทางนู้นไปทางนู้นพ่อ
อย่างนี้ก่อนมาต้นมา
มาเต้นมาทางนี้ก่อน กันอ้าว หา ไหนเมื่อกี้หลุดละมังตรงนั้นน่ะที่วิ่งมาน่ะ ลุกมือกัน
ไหนมันอยู่ตามใต้หญ้าพวกนี้
มันมีกวนหินมันมัวจะไปกวนตรงนอก
มาเจ็ดเอง
อยู่ใช่
คืออะไร
โอ้ยมันดินใหญ่ไปแล้ว เอ็มมันทำอยู่ตรงนี้
เออไม่รอดไม่รอด
วิ่งออกไปแล้ว
มันเลยนะ มันเป็นนั่นนั่นนั่น
เขาเต้นอยู่ใต้พวกนี้
นะ นี่ตัวน้อยที่เราทิ้งไปเมื่อกี้วิ่งแถวตัวใหญ่นะคะ ได้แล้ว
จับได้เลย
ตอนนี้เราล้อมที่ใหม่ พันแหแหพันตัวไว้ก่อน เอาข่ายก่อน พอรอบข่ายแล้วเราก็จะ ค่อยหว่านแห งมหา อืม เรียบร้อย วันนี้ช่างเติ้ลได้มาเป็นผู้ช่วยช่างดิดระบัดนี้ ช่วยหาปูหาปลา
อะไรนี่
ไหน อืมอืม อืม อันนี้นิน คือสุมหัวกันแทะมองไม่เห็นเลยสุมหัว วันนี้สุมหัวกันนะคะช่างสองคนสุมหัวกัน สุมหัวกันหาปลา
เข้าตา
ตัวแล้วเนี่ย ดุกอีกแล้วจ้าดุกอีกแล้ว โอ้ยดุกอีกแล้ว ดุกใหญ่ๆนะคะดุกใหญ่ๆ โอ้ยดิ้นอย่างแรง
พันม้วนแบบนี้
โอ้ ย อืม
ตัวเหลือง
ตัวเหลืองสวยเชีย
มันก็ดุกนาเลยเนาะ ดุกนาเปล่า
ดุกนานะแน่
ไม่ดำเหมือนหน้าบุญ
ดุกอุยหรือดุกนาเนี่ยนะตัวเหลืองเหลือง
ที่เราไปตกหน้าบุญมีแต่ตัวดำๆนี่
เป็นปลาธรรมชาตินะคะเป็นปลาธรรมชาติ เหลืองสวย
มานั่นจะได้นะปลาดุกนี่ มาจากไหน ใส่อยู่แต่ในป่า มันหนาวเลยออกมา อืม
อืม น้ำเริ่มลงแล้วน้ำเริ่มลงแล้วก็ปลาเริ่ม ยังไม่มีใครมากวนเนาะ เราเพิ่งจะลงเพราะว่า ไปฝั่งกันนู้น
ตรงนี้เขา ตรงนี้เขาตกเบ็ดไงเดี๋ยวไม่ได้มา
อ๋อตอนนู้นช่วงนู้นก็มาตกเบ็ดกันเยอะ เราก็เลยแวะไปฝั่งกันนู้นนะคะไปอีกฟากหนึ่ง เพิ่งจะย้อนกลับมาตรงนี้ โอ้
เย็น
คุ้มอยู่จ้าน่าลุ้นอยู่
เอาตะข่ายเขาไปไหน โอ้ยปลาย่อย
เอาไปจ้อยหลุดจ้อยมัวแต่มองนะมัวแต่มอง ก็ขายเขาอยู่ตรงนี้ไงเนี่ย ตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งแล้ว
คนละสูตร
วันนี้ช่างดิดสบายนะคะได้ช่างเติ้ลพอช่างเติ้ลมาปีใหม่ <laughs> ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา ช่างเติ้ลเลยต้อง นานมาเป็นผู้ช่วยช่างดิดละบัดนี้ ช่วยจับถุง
คนจับถุงต้องได้น้อยหน่อย
อืมได้เยอะกว่าละเนาะช่างเติ้ล <laughs> แบกไป
ได้แล้วจับถุงได้แล้ว
<laughs>
ได้เต็มถุงแล้ว
คนจับถุงก็ได้เต็มถุงเลย
โอ้โห
มีไหมใต้ผักใต้กอผักกระเฉดนี่มีไหม นี่นี่น่ะดินละดินละ
ไม่ติดเหรอ
นี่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 ตรงนี้นี่นี่ดูปลาดุกดุกพองดุกดุกอีกแล้วเจอดุกอีกแล้ว
เดียว ดุกเยอะ
โอ้ดุกเยอะนะคะ วันนี้ดุกเยอะมาก
กินปลานิลติดอยู่ หลุดแล้ว หลุดไปแล้ว
ปลานิลเมื่อกี้ หลุดไปแล้วเหลือเหลือดุกเมื่อกี้เห็นนิลอยู่ โอ้
ปลาดุกนา
วันนี้ ช่างดิดหมานนะคะช่างช่างดิดหมานดุกนะคะวันนี้
วันปลาดุก
ดินแดงดินแดงต้องดุกอีกแหละ เรียบร้อย
ดินแดงอยู่เขาบึงนั่นนะ เออนี่เอ็นดู
โตแล้วไตกอผักกระเฉดเอ้า
มึงจะเพิ่งไป
ไม่
โอ้โหมันจะ
ได้
เลย
ฮะ
เอ็นไปเลย มันเหยียบมัน
อ้าว ช่างบอกเหยียบ โอ้วันนี้ปลาเยอะจริงๆนะคะ ไม่มีใครมากวน
เอ็นมันว่า
นะช่างตัวใหญ่ขนาดโบ
เกิดมี ใส่ดุกเลย
ดุกอีกแล้วจ้าดุกอีกแล้วดุกอีกแล้วดุกอีกแล้ว
มาจากไหนนักหนาเนี่ย
ช่างเตือนบอกไม่รู้มาจากไหนนักหนาดุก ดุกไม่
โลกนุ่นไปได้แค่สองตัวนั่นเอง
อืมทุกที
พลัง
เฮ้ยได้เพิ่มไหม
วันนี้หมานดุกนะคะวันนี้หมานดุก
ตัวใหญ่ นี่ตัวแบบปานกลาง
สุมสุมหัวกันวันนี้สุมหัวกันมองยากหน่อยนะดุก เสร็จยังเนี่ยมาทางนี้
เหลืองอลาม
เห็นเหลืองอลาม ดุก ไม่เห็น
ใส่ไส้เดือนไป
เห็นชัดไปเนาะนะ
ลงเบ็ดไว้
ดุก ดุกตัวใหญ่
เครื่องเบ็ดกระปี๊ดเนี่ยนะ
อืมใส่เอาไส้เดือนนะลง
แต่ต้องกลางคืนว่ะ เหมือนหน้าบุ
ยังไม่หัดหวันเหเด้
ตัวขาวจั่ว
วันนี้นินวันนี้นินอันนี้นิน
จับยากทิ่มมือ
เอาสักกระสอบก็พอวันนี้
อืม โอ้นินคือ นินคือปลดยากเต้เออเนี่ยนี่คือตัวไหนอีก
โอ้นี่ตัวนู้น
ปลาอะไร
จักปลาอะไรปลานินบ่
อันนี้ อันนี้
ปลาตกใจเบิดเลย ดินแรงเถอะ
ยังไม่ได้วันนี้เลยนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวได้วานแหจังเตือนบอกเนี่ยรอบวงก่อน ดูรอบวงก่อนจะได้วานแหละ ช่างเตือนเตรียมงมแล้วร้อนแล้วค่ะร้อนแดดจ้าวันนี้ ช่างเตือนบอก
ดูกางเกงด้วย
รอบวง จะได้ ดำน้ำละ ไหนเมื่อกี้นี่
อย่างนั้นเมื่อกี้พับพับพับ
เสียงปุ๊บปั๊บโอ้ดินดีแท้ดินดีแท้ดินดีแท้
ไปแล้ว
ดินแข่งกระดุกนะคะดินดินแข่งกระดุก
ดังดัง เดี๋ยวเขาได้ยิน
<laughs>
จะเอาปลา
น่าเขาก็เก่งคือการผู้หญิงหากิน อ่าผู้หญิงหาอยู่หากินนะคะภาคนู้น <laughs> ไม่ใช่ เขาเก่งมากเลยนะนะหลังแวบๆใส่ข่ายเหมือนกันนะ
แหมผัวยืนดูข้างฝั่ง
เก่งมาก อืม
เกินไป
ช่างบอกว่า <laughs> แฟนยืนอยู่บนฝั่ง ก็ลงมาใส่ข่ายโอ้เก่งมากยอมรับว่าเก่งมากเลยจ้ะ
หายากได้ผัวแบบนี้
ยอม อืม
เนี่ยมีเสา มีเอ็น
อุ้ยเอ็งอู้นี่เอ็งโอ้โหเพิ่งจะไปนะเนี่ย
มันก็ติดหนึ่งที่ตรง
แล้วโอ้ดินดีแท้วันนี้ ปลาแข็งแรงนะครับวันนี้มีแต่แข็งแรงแข็งแรงทั้งนั้นเลยปลาดินดีที่สุด ดินดีจัง
เอาเฉพาะปลาติดไข่ก่อนไอ้ตัวใหญ่ๆมันไม่ติดก็วิ่งอยู่ในนี้เนี่ย
อืม เดี๋ยวรอบวงนี้ เอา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  โอ้โห
โอ้ยไข่ไข่
วันนี้
ไข่ไข่
ปลาไข่
มันอมไข่ตัวผู้ใช่ไหม ตัวผู้อมไข่
ปัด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 
เกี่ยวไปได้ตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ วันนี้นะคะวันนี้ วันนี้ในประวัติการที่เราเคยหามานะเนี่ย ว่าเคยหามาว่าได้เยอะ วันนี้หมัน หมันกว่าที่เคย
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ช่างบอกต้อนรับปีใหม่หมานคักคัก
ทีนี้ก็ไม่ได้หาอีกอาทิตย์หนึ่ง
อืมจ้าวันนี้ก็อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยเจอกัน ช่างบอกหาอยู่หากินแต่ตอนวันหยุดช่วงวันหยุด อืม นี่ ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้นี่นี่นี่ตัวเบ้อเร่อเลย
อะไร
ปลานิล รอบวงแล้วนะคะจบแล้วรอบวงแล้วอ้าวทำไมตรงนู้นไม่มี ใช่
สองตัวเนี่ย
โอ้คู่ขนานเลยนะคะ
มันมาคู่กัน
วันนี้ ยอดเยี่ยมจริงๆมันคักคัก มันแท้ๆวันนี้
ปล่อยปลาตัวนั้นไปตัวหนึ่งเลยหมานเลย
เออ ปล่อยนะ <laughs> ปล่อยเพราะช่างดิดบอกปลาที่ปล่อย
ปลาเปียกๆนั่นน่ะที่ผมดีเลย
ที่ที่ปล่อยปลาเมื่อกี้เนี่ยปลา
เมื่อกี้ก็ปล่อยตัวนึง
เออช่างต้นก็ปล่อยนี่
เบ็ดมัน
มันโดนเบ็ดไง
มัน
อืมโดนเบ็ดปลา
มันโค้ง
อันนั้นมันโดนข่ายอันนี้เมื่อกี้มันโดนเบ็ด
ปลาโดน เบ็ดปาก นั่นช่างดิดเลยปล่อยไปปล่อยไปตอนนี้ก็เลย
ข้างหลังมันโค้งโค้ง
อันนั้นโดนเบ็ด
ช่างเติ้ลบอกเลยหมานเลยบัดนี้ปล่อยไปตัวหนึ่ง คืนกำไรมาหลายตัวบัดนี้
ปลาเขาโดนไอ้นั่นไงโดน
ต้นเบ็ด
ข่ายใส่ข่ายทิ้งแล้วไม่เก็บกัน
อ๋อใส่ขายทิ้งแล้วไม่เก็บ
ตอน
โดนเลยปากนั่นบอก
ตอนตัวเล็กๆ
อืม
ต้องแห่
อ้าว
ลุกอีกแล้วตัวใหญ่
หาได้อะไรโอ้
ลุกเยอะ
ดุกอีกแล้วจ้าดุกอีกแล้วหวานแห วันนี้ได้ดุกได้ดุกโอ
ดุกนานะเนี่ย้
ย
ลุกน้าเลยตัวหนึ่งเดียว
เนาะ
วันนี้หมานดุกแท้ๆขายปลาขายก็ได้ดุกปลาหวานก็ได้ดุก
ดุกนา โอ้สองตัวป่ะมาเร็วๆมาใกล้ๆ
ปลาดุกนะ
อ่ะ อ่ะเจออีกแล้วเจอเลยรีบงมจะรีบงมรีบงม
ปลาอะไรกะ
รีบงม
ไปไหนละ
น่ะไปไหนละไปไหนละอยู่ในแหนั่นแหละ
ออกเหรอ
อืม อ่ะช่างเติ้ลช่วยเร็วงมคนละข้าง ดูสิช่างดิดบอก ตัวยังหาไม่เจอ ช่วยช่วยกันอ่าผู้ช่วยลงมือแล้วผู้ช่วย
เด็กก็ไม่ไหวยี่โอ้ยยังไง
<laughs> นั่นนั่นนั่น ดูอีกแล้วดูอีกแล้ว
เยอะประมาณ
ช่างบอกแม่ตัวเบลอเลย น่ะ เตรียมเตรียมอาถุงไว้แล้ว <laughs> อาถุงรอแล้ว <laughs> นานไหนไหนโชว์ตัวยังใหญ่โอ้โห
อ๋อถึงว่าค่อนข้าง
โอ้โหผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วย โอ้วันนี้สุมหัวกันแท้ๆสุมหัวกันจริงๆโอ้โหโอ้ขยับอะไรโอ้เหยียบคาย ถอยมาจนเหยียบคายเลยอ่ะ เดี๋ยวเหยียบคายก็ขาดหมดแล้ว
อืม
ปาด
มาเยอะๆจังเลย
<laughs> เต้น เตรียมเก็บไข่กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ เตรียมกลับแล้วจ้า ตะวันบ่ายแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้วจ้าแบกแล้วจ้าวันนี้แบกแบกปลากลับบ้านแล้วเด้อ เดี๋ยวไปเทไปดูที่บ้านกันอีกทีนะจ้า โอ้ยช่างเติ้ลบอกไม่ไหวแล้วแค่นี้พอ วันนี้แค่นี้พอเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านต่อนะคะ
ถึงบ้านแล้วจ้าเรามาดูปลากันนะคะ ช่างดิดกำลังเทปลาอยู่จ้า วันนี้ได้เยอะกว่าที่เคยได้นะคะ หนึ่งกะละมังใหญ่ๆกับอีกหนึ่งกะละมังน้อยๆ เดี๋ยวช่างดิดจะทำการคัดแยกปลานะคะ แยกปลา ดุกไว้ต่างหากแล้วก็ปลานิลไว้ต่างหาก แล้วก็จะแบ่งช่างเติ้ลด้วยจ้า ทำการคัดแยกปลา ปลานิลเราก็จะเอา ไว้ย่างมั่งนะคะตัวไหนสดๆก็ไว้เผา เผากินกันแล้วก็ แบ่ง ให้ช่างเติ้ลนะคะ ส่วนปลาดุกเราก็ย่าง ส่วนที่เหลือเราจะเก็บไว้ทำเป็นน้ำพริกนรกปลานิลจ้ะ เก็บเอาไว้เวลาไม่มีกับข้าวเราก็เอามาทานร้อนๆ นี่ปลาดุกจะได้ประมาณ ยี่สิบตัวนะคะคัดแยกเสร็จแล้วจ้ะได้ประมาณยี่สิบกว่าตัว เดี๋ยวเราก็จะเน้นดูนะคะ ปลานิลได้สองกะละมัง หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเราช่างดิษพาเลาะด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นแรงและกำลังใจเราทำคลิปดีๆต่อไปจ้า สุดท้ายนี้ช่างดิษพาเลาะขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอของเรานะคะ